สวัสดีครับผม เจอกันอีกครั้งครับผมหน้าโซล่าเซลล์ครับผมวันนี้วันที่ 8 หรือที่ 9 กุมภาไม่แน่ใจนะครับผม 2564 วันนี้มีโอกาสเดินทางมาแก้ไขระบบโซล่าเซลล์กับทางลูกค้า ไม่ใช่ว่าแก้ไขแล้วครับผม วันนี้พอดีมาเจาะน้ำอยู่ข้างๆแกนะครับผมแกได้เคยสั่งปั๊มโซล่าเซลล์มาครับผมคราวนี้แกเจอปัญหาเรื่องน้ำขาดครับผม น้ำขาดน้ำไม่ทันปั๊มผมก็มีบริการเนี่ยอยู่ใกล้ๆกันผมก็มาหย่อนท่อเพิ่มเนี่ยเจ้าของแบกท่อมาครับเนี่ยอันนี้ไม่ผัวไม่อยู่ครับผัวไม่อยู่ไม่มีคนช่วยก็ต้องเป็นช่างมาพอดี อันนี้นะครับผม <laughs> ที่พามาชมคลิปนี้นี่ครับผมสำหรับท่านไหนนะครับผมที่ มีบ่อบาดาลอยู่แล้วแล้วอยากจะใช้แค่ระบบไฟฟ้าอย่างเดียวมาเหมือนตรงเนี้ย แกไม่ได้ติดแผ่นโซล่าเซลล์นะครับผมแต่ว่าปั๊มตัวนี้เป็นปั๊มของโซล่าเซลล์ก็คือหมายถึงแล้ว เป็นปั๊ม2ระบบ AC DC สามารถใช้ร่วมกับไฟฟ้าได้ด้วยเนี่ยครับผม อันนี้แกเปิดจากไฟฟ้านะครับผมแกไม่ได้ติดแผ่นโซล่าเซลล์ครับผมอันนู้นแกก็ลากไฟมาตรงนู้นไฟบ้านแกเนี่ยไฟมันน้อยไฟมันตกถ้าแกเปิดปั๊มเป็นของระบบ AC เนี่ยไฟมันไม่พอครับผมอย่างอันนี้มันเป็นปั๊มของโซล่าเซลล์มันเปิดได้คือมันกินกระแสไฟน้อยกินแอมป์น้อยนะครับผมโวลต์ต่ำก็ทำงานได้นะครับผมอันนี้เป็นปั๊ม 2,200 วัตต์ 3 แรงท่อออก 3 นิ้วนี่ครับผม อันนี้ท่อออก 3 นิ้วนะครับเนี่ย อันนู้นบ่อบาดาลแกเจาะลงไป 36 เมตร แกหย่อนท่อไปที่ 16 เมตรก็คือ 4 เส้นนั่นเองครับผม 8 วาครับผม 16 เมตร ปรากฏว่าน้ำมันก็ทันมั่งไม่ทันมั่งครับผมเนี่ยเพราะว่าน้ำมันออกดี อ้าว ผมพอดีผมมาเจาะบ่อบาดาลอยู่ข้างๆแกพอดีแกเลยโทรหาก็เลยมาหย่อนท่อแกฟรีครับผมมาหย่อนท่อเพิ่ม ครับผมแล้วก็แจ้งไปถึงสำหรับ FC หรือลูกค้าทุกท่านนะครับผมคนไหนที่อยากจะติดปั๊มติดตั้งปั๊ม 3 นิ้ว 3 แรงของโซล่าเซลล์นะครับผม อันดับแรกให้ท่านไปเช็คระดับน้ำท่านก่อนนะครับผม ปั๊มโซล่าเซลล์ถ้าเจอน้ำลึกมันจะไหลไม่ดีนะครับผมท่อ 3 นิ้วเนี่ยให้ไปวัดหลังน้ำนะครับผมถ้าปรากฏว่าน้ำท่านอยู่สัก 25 26 เมตรถึง 30 เมตรเนี่ยไม่เหมาะกับการใช้ปั๊มของโซล่าเซลล์นะครับไม่เหมาะกับปั๊มของ DC ครับผมเพราะว่าปั๊ม DC ใบพัดมันไม่เยอะ เวลาเจอน้ำลึกนะเวลาเราเจอน้ำลึกแล้วมันไหลไม่ดีนะครับผมสำหรับปั๊ม3แรง3นิ้วของโซล่าเซลล์สำหรับท่านไหนจะติดตั้งนะครับผมหรือว่าคิดจะซื้อไปติดตั้งเอง คือหนึ่งท่านต้องเช็คระบบน้ำระดับน้ำท่านก่อนระดับแรกหลักๆเลยว่าน้ำท่านอยู่ลึกไหมถ้าปรากฏว่าหย่อนปั๊มไปครั้งแรกน้ำไปโดนตัวปั๊มอยู่ที่สักประมาณสัก25 เมตร ถึง 30 เมตรเนี่ยไม่เหมาะนะผมบอกเลยไม่เหมาะกับปั๊มของ DC มันเหมาะสำหรับปั๊ม AC เราไปเปลี่ยนใบพัดเอานะครับผม บางท่านซื้อไปแล้วไม่แรงไม่อะไรนะครับผมก็ต้องดูแลตัวเองนะครับผมเพราะว่า ถ้าท่านเช็คระดับน้ำดีๆรับประกันว่าปั๊มมันก็ไหลดีอย่างนี้แหละครับผมเนี่ยอย่างนี้ผมก็ได้สอบถามแล้วว่าน้ำแกอยู่กี่เมตรลึกกี่วากี่ศอก มันพอที่จะใช้ปั๊มน้ำตัวนี้ได้ไหม มันปรากฏว่าใช้ได้ผมก็ถึงจะขายมานะครับผม อันนี้เป็นคุณพี่เจ้าของนี่เดินไปไหนสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับผมคุณพี่อยู่ที่ไหนเล่าก็หน่อย
สยอยหมู่17เทพนคร
กำแพงเพชร
กำแพงเพชร
อันนี้คุณพี่สั่งปั๊มผมมาเนี่ยสั่งเฉพาะตัวปั๊มเนาะ
จ้าแมน
มาใช้ไฟฟ้าเอา
แมน
นี่จอบ่อบาดาลไปเท่าไหร่ลูกนี้เล่าก็หน่อย
เท่าไหร่วะ
50,000 60,000
67,000
67,000 บาทเขาชอบเป็นวาเนาะแถวๆนี้เนาะ
เป็นเมตร
เป็นเมตรครับผมหน้า6 นิ้วนี่แกก็ได้สั่งปั๊มเนี่ยครับผมปั๊มเป็นของโซล่าเซลล์นะครับผมเดี๋ยวอนาคตแกถูกหวยแกก็จะซื้อแผ่นโซล่าเซลล์มาใส่
แมนแมนแมนเดี๋ยวก็เสียอันถูกหวยก่อน
<laughs> ถูกหวยก่อน
อ้อยก็บ่ได้ดีทายเบิ่งทีละอ้อยบ่ดีนี่
เนี่ย อ้อย40 ไร่ได้แค่250 ตัน
แมนอยู่ผู้ใดละบอก
ผิดเป้าหมายก็แค่ละว่าเราฉัน <laughs> ผิดเป้าหมายครับเสียงว่าปีเดี๋ยวถูกหวยก่อนเดี๋ยวจะซื้อแผงมาใส่
สิเอาแผงมาใส่แล้วมันบ่ได้
เวลากลางวันจะได้ประหยัดไฟครับใส่แผงนั่น อันนี้นะครับผมอนาคตเราอยากจะติดแผงโซล่าเซลล์เราทำแบบไหนต่อไปเราซื้อแต่แผ่นมาอย่างเดียวนะครับผมเราจะใช้ปั๊มน้ำตัวนี้ได้เวลากลางวันเลยตอนนี้เรายังไม่มีแผ่นเราก็เปิดจากไฟฟ้าไฟเราตกขนาดไหนปั๊มน้ำตัวนี้ก็ยังสามารถทำงานได้นะครับผมข้อดีสำหรับไฟ DC ก็คือปั๊มของโซล่าเซลล์ข้อดีของมันก็คือ ไฟตกไฟขาดขนาดไหนมันจะไม่ทำให้ปั๊มพังน้ำแห้งน้ำขาดมันจะตัดอัตโนมัติไม่ว่าท่านจะใช้จากระบบไหนก็ช่างนะครับผมเนี่ย
ได้ขึ้นถึงว่างด้วย
ชุดนี้คุณพี่แกก็สั่งมานะครับผมก็มาส่งให้ถึงที่แล้วก็ช่วยติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับผมถึงจะสั่งมาเฉพาะตัวปั๊มไม่เอาแผงโซล่าเซลล์เดี๋ยวไปถามคุณพี่เขาหน่อยว่าบริการของอำนาจโซล่าเซลล์เป็นไงพี่
ดีอยู่แต่ไม่เฮ็ดให้
ดีบ่
ดีอยู่
นะครับผมถามเลยครับผมเนี่ย
คันบ่เฮ็ดให้ก็ดีอยู่
ดีบ่ ถ้าเขาเฮ็ดให้ก็ดีถ้าไม่เฮ็ดให้ก็บ่ดี
บ่
อันนี้มีปัญหาก็มาดูแลนะพี่เนาะ มาตอนนั้นพี่คุณพี่แกบอกว่าปั๊มแกตัดพอเปิดไปนานๆกลางคืนมันชอบหยุดแอบหยุดไหล ครับมันชอบนอนหลับก็วิ่งให้ลูกน้องวิ่งมาดูปรากฏว่าไม่มีอะไรครับผมน้ำแกไม่ทันปั๊ม พอน้ำแกไม่ทันปั๊มปั๊บ มันจะตัดการทำงานอีกเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงนู้นมันถึงจะทำงานกลับคืนครับผมมันกันคือข้อดีมันก็คือมันตัดน้ำแห้งครับผมเวลาน้ำแห้งมันจะไม่ทำให้ปั๊มเราพังนะครับผม ครับผมสำหรับท่านใดอยากจะซื้อปั๊มไปใช้แบบนี้นะครับผมโทรสอบถามได้นะครับผมรับประกัน2 ปีครับผมมีที่นี่ที่เดียวนะครับผมซื้อสินค้าแล้วขอเปลี่ยนตัวได้ครับผมไม่พุ่งไม่แรงก็มาขอเปลี่ยนตัวเอาให้ตัวใหม่ไปดูดให้ตัวเก่าไปลองครับผม มีที่นี่ที่เดียวแล้วครับผมที่อื่นรับประกันว่าไม่มีแน่นอนแล้วครับผม ครับผมอย่างวันนี้สวัสดีครับผม